โรงแรมในเฉิงตูงบไม่เกิน 3 ใบแดงเป็น
ขอแบ่ง
3 EP 3 ราคาจากสนามบินก็สามารถนั่งบัสหรือว่า
ออก
MRT ก็ได้นะคะ MRT จะอยู่ประมาณ
คะ
50 แต่เรามาไม่ทันก็เลยเรียกตีตี้โรงแรมที่เราพักคือ
บาท โรง
HowdySmart Hotel นะคะทุกคน
หารกัน2คนตกคืนละไม่เกิน300บาทอะทุกคน ซึ่งวันนั้นได้มาห้องละไม่ถึง 600 อะ
แต่วันนั้นไปถึงดึกมากเลยนะคะไม่ทราบว่าอะไรยังไงพนักงานก็เลยอัปเกรดห้องให้เลย
ไม่ แล้วห้องที่ได้คือน่าจะไม่เกิน1,000น่ะ
ซึ่งที่โรงแรมเนี่ยเขามีบริการเป็นแบตสำรองนะ แล้วก็สามารถฝากกระเป๋าได้สำรองจะมีค่าบริการค่ะ
ได้
แต่เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เพราะว่าเราพกไปเองสำรองที่จะนำเข้าและออกจีนได้จะต้องมี
นะ
3C นะคะทุกเช็คอินเสร็จเดินตามโถงมาเจอน้องหมีแพนด้าหน้าลิฟต์เลยว่ามาถูกโรงแรมแล้วค่ะสำหรับคนที่
คน แรง ค่ะ
flight ถึงตอนเช้าหาโรงแรมไม่เจอก็ดูได้จากคลิปเราเลยโรงแรมจะอยู่ตรงข้ามกับตึกสีแดงๆนะคะ
ลงนะ
ทุกคนแล้วก็ขวามือของโรงแรมนะคะ
ก็
จะเป็นสะพานลอยตรงไปอีกจะเป็น
เดิน
MRT Chunxi Road นะคะ
จริง
เปิด A-Map แล้วเดินตามมาเลยประมาณ 500 กว่าเมตรค่ะส่วนของห้องนะคะที่เขาอัปเกรดให้ค่อนข้างที่จะมีอุปกรณ์อาบน้ำแล้วก็ชากาแฟครบเลยนะคะ
ค่ะ เรา แต่
จริงๆของใช้ส่วนตัวเราแนะนำว่าเตรียมมาเองจะถูกจริตกับเรามากกว่า และอยากจะบอกว่าในห้องนี้นะคะสะอาดมากๆภาพจำไปได้เลยว่าโรงแรมจีนสกปรกถือว่าเขาทำความสะอาดได้เท่าที่ควรเลยอ่ะคือดีอย่างไม่ต้องพกปลั๊กมานะคะปลั๊กของเราก็สามารถเสียบได้แอร์ที่ห้องนั่งเล่นด้วยนะห้องนี้มีระเบียงห้องนั่งเล่นค่ะ
และ คุณ ถึก เลย เพราะ มีค่ะ และ
ทุกคนสามารถพกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเข้ามารับประทานได้เลยอีกอย่างนะคะ
อีก
ห้องนี้สามารถเปลี่ยนเป็นแอร์หรือว่าฮีเตอร์ก็ได้ ซึ่งวันที่เราไปนะคะ
ค่ะ
หมอกลงหนามากๆ แล้วก็อุณหภูมิค่อนข้างที่จะต่ำเลยทีเดียว เหลือเลขตัวเดียวอ่ะทุกคนจากเช็คอินเรียบร้อยเราก็จะมาเดินหาของกินที่ถนนไทกูหลีนะคะตามข้างทางเขาก็จะมีรถเข็นมาขายของเนี้ยเต็มไปหมดเลยเหมือนเขาห้ามขายด้วยแหละ
หลัง ซึ่ง จริงๆ
มีเทศกิจมาไล่เหมือนบ้านเราเลยทุกคน
อันนี้ไม่รู้ขนมอะไรเหมือนกันแต่อารมณ์เหมือนแบบ
ขนมรังผึ้งบ้านเราที่เขาจะใส่ไส้ ซึ่งเราใส่ไป2ไส้ก็จ่ายไปแค่ 12 หยวนเองจริง
ความ
50 บาทหรือว่าไม่ถึงด้วยซ้ำเราสั่นเป็นร้านที่เราเข้าประจำไม่ว่าเราจะไปที่อยากจะบอกว่าอันนี้ได้ส่วนลดเหลือแค่
และ ที่ไหน
10 บาทเท่านั้นทุกคนบอกจริงๆไม่ถึงนะคะ
อย่างที่บอก
เพราะเราได้เรทประมาณ 4.4 4.5 เองมาฝั่งตรงข้ามนะคะ
ตัด
เจอหมาล่าเสียบหมาล่าชิ้นเล็กๆประมาณเท่านิ้วก้อยไม้ละ
เป็นหมา เขาจะขาย
6 เหมานะคะว่า
หรือ
0.6 หยวนนั่นเองประมาณ 3 บาทเองทุกคนท้ายด้วยร้านไก่ทอดเป็ดทอดไก่ย่างเป็ดย่างเผ็ดไม่ได้ก็บอกเขาไปเลยว่าไม่เอาซึ่งมันยังอร่อยอยู่นะคะ
ปิด ไม่ทาน พริก
ด้วยความที่หมาล่าจีนแท้ต่อไปจะเป็นโรงแรมที่ราคาดีเหมือนเดิม
EP 2 รอติดตามได้เลยค่ะ